สวัสดีค่ะ วันนี้เวลาจะค่ะมาทำวิทยาศาสตร์ เรื่องไข่เด้งดึ๋งๆค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อ่า
ไข่ไก่ แล้วมีอะไรคะ สีผสมอาหารค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู
ด้วย
แล้วก็ถ้วยที่เอาไว้ใส่ไข่นะคะ แล้วเราก็ยังมีตะเกียบเอาไว้คนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำกันค่ะ เอาไข่ใส่เข้าไปอย่างละหนึ่งฟองใช่ไหมคะ
ใส่น้ำจิ้มสี
ใส่น้ำส้มสาย
เอาอีกนะ
อ่าใส่น้ำส้มสายชูค่ะ
แม่บอกว่าพอได้ไหม
ได้ค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ
บีบ
อ่า ใส่ให้ท่วมไข่เลยค่ะ
ช่วยบีบได้ไหมมันบีบ
เดี๋ยวแม่ช่วย ช่วยบีบนะคะ
มันจะไม่ก้อนใส่สีฟองนึงจะใส่สี
ค่ะ โอเคค่ะ ใส่สีได้เลยค่ะ อ้าว โอ้ดมกลิ่นด้วยเหรอคะลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
สี่สิบแปดชั่วโมงแล้วค่ะ
อ่า ไหนหยิบไข่ขึ้นมาโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ
อิ่มจัง
โอ้ เราก็จะได้ ไข่ที่มันเป็นยังไงคะลูก ดึงๆใช่ไหมคะ
แบบนี้นะคะไข่ที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ตีมันเด้งดึ๋ง
มันจะดึงๆเลยใช่ไหมคะอ่าไหนลองหยิบที่เหลือออกมาสิคะ ไหนดึงๆให้เพื่อนดูหน่อย นี่ไข่ที่ได้มันจะเป็นเด้งดึงๆอย่างนี้นะคะ นี่ดึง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 อย่างนี้เลยนะคะ
เพื่อนเรา เคยต้องนำหนึ่งเรื่องแล้วก็ได้นะคะ บ๊ายบาย
ฟองอากาศนั้นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปจับตัวอยู่รอบๆของเปลือกไข่ เปลือกไข่ก็จะถูกกัดกร่อน และเนื่องจากน้ำส้มสายชูเป็นของเหลว สามารถซึมผ่านเปลือกไข่เข้าไปยังไข่ขาว เข้าไปทำปฏิกิริยากับโปรตีน หรือที่เรียกว่าอัลบูมินในไข่ขาว นั่นก็คือการเข้าไปทำปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดการแปรสภาพของโปรตีนในไข่ขาว ให้กลายเป็นโครงสร้างคล้ายกับยา